ถ้าคุณไปทำการคมนาคมสาธารณะให้เชื่อมต่อระหว่างตลาดที่อยู่อาศัยที่พักนักท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว เชื่อมโยงไปให้ถึงโรงเรียนทุกโรงเรียนโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล ตึกของรัฐบาลทุกตึก ถ้าทำ ถ้าทำการคมนาคมสาธารณะพวกนี้ได้การมีรถ ก็ไม่จำเป็น การมีรถเนี่ยนะครับต้นทุนสูงมหาศาล ตั้งแต่มลพิษ ตั้งแต่ที่จอดรถตั้งแต่ความแออัดในเมือง รวมไปถึงค่าน้ำมันนี่คือต้นทุนของประชาชนทั้งนั้นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนื่องจากเราไม่มีการคมนาคมสาธารณะที่ดีในต่างจังหวัด แต่เราเอาเงินส่วนนั้นมาสร้างรถไฟที่เชื่อมต่อ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน นี่ผมผมกำลังพูดถึงตัวอย่างว่า สิ่งที่ผมพูดหรือเอาอีกตัวอย่างก็ได้ ทุกท่านคิดว่าจะดูว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศไหนเป็นประเทศที่มีอารยะเนี่ยดูที่ไหนครับ มีเฟอร์รารี่กี่คันในท้องถนน ใช่หรือเปล่า มีห้างสรรพสินค้าหรูกี่ห้างในประเทศใช่หรือเปล่า ไม่ใช่สำหรับผมดูง่ายๆครับเดินลงไปข้างล่างดูฟุตบาท ดูฟุตบาทเพราะอะไร ฟุตบาทคือที่ของคนเดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมที่แก่ตัวลงเหมือนสังคมไทยเนี่ยนะครับ ลองดูง่ายๆ พ่อแม่ของท่านที่แก่ตัวลงเนี่ย ถ้าต้องขึ้นวีลแชร์ พ่อแม่ของท่านสามารถขึ้นวีลแชร์ออกจากบ้านด้วยวีลแชร์ไปถึงตลาดด้วยตัวเองได้ไหม ดูแค่นี้พอสังคมที่เจริญแล้วคือดูแค่นี้ ออกจากบ้านด้วยวีลแชร์ไปถึงตลาด ถ้าเขาทำอย่างนี้เองได้เขาอยู่ได้ด้วยได้ด้วยตัวเอง ขึ้นวีลแชร์เนี่ยแล้วอะไรรู้ไหมฮะถ้าถ้าคนป่วยคนชราทำอย่างนี้ไม่ได้มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าต้องมีคนดูแล ต้นทุนในการดูแลคนแก่ เป็นยังไงครับ เวลาที่เราต้องใช้ไปดูแลคนแก่เป็นยังไงครับต้นทุนมหาศาลนะครับ ถ้าคุณจะพูดถึงความเหลื่อมล้ำคุณพูดถึงเรื่องพวกนี้ แล้วนี่คือปัญหาแค่ส่วนเดียวของประเทศไทยมีพรรคยังไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้ของเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่การต่อสู้ของโลกาภิวัตน์ อินโดนีเซียมีแอปพลิเคชันระดับโลกไปแล้วก็คือไอ้ Gojek ใช่ไหมฮะ การต่อสู้เพื่อแย่งชิงตลาด ในโลกาภิวัตน์เนี่ย มันเข้มงวดมากขึ้นมันหนักหนาสาหัสมากขึ้นตลอดเวลาและวันนี้เราไม่มีความพร้อมอะไรเลยที่จะเตรียมรองรับกับเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนไปโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไป โลกที่กำลังจะหมุนไป ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมากที่สุดในโลก เรา ไม่ได้เตรียมการอะไรกับสิ่งที่มันจะเข้ามาถึงเลย ทั้งหมดนี่ที่ผมอยากจะพูดเนี่ย ผมอยากจะพูดว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมันไม่เคยมีประชาชนในประเทศนี้ ไม่มีประชาชนอยู่ในประเทศ ไม่มีประชาชนอยู่ในชาติ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะอะไรฮะ เพราะไม่มีประชาธิปไตยก็ไม่มีประชาชน นี่คือปัญหาของการพัฒนาที่ทำให้มันเหลื่อมล้ำขนาดนี้ การปัญหาของการพัฒนาที่ เมืองกับชนชนบทมันเหลื่อมล้ำกันขนาดนี้ ปัญหาที่ทำไมแต่ละจังหวัดงบถึงไม่พออำนาจถึงไม่มีในการพัฒนาจัดการตัวเอง เพราะรัฐไทยไม่เคยคิดถึงประชาชน ไม่เคยมีประชาชน เพราะประชาธิปไตยไม่เคยลงหลักปักฐานในประเทศนี้ได้ นะฮะ แล้วเรื่องนี้ มันจึงตอบโจทย์ที่ว่า พรรค ฝั่งที่อยู่กับคุณประยุทธ์เนี่ยจะพูดเหมือนกันหมด ประชาธิปไตยไม่ต้องสนใจแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เขาจะพูดอย่างนี้ตลอด นี่คือวาทกรรมที่เอามาหลอกลวงประชาชน เพราะอะไร เพราะด้วยการเมืองที่ดีเท่านั้น ระบบเศรษฐกิจถึงจะดีและเท่าเทียมกันได้ ด้วยระบบการเมืองที่ดีเท่านั้น แล้วสิ่งที่สำคัญมาก ก็คือ วันนี้เราไม่มีข้อสรุปข้อตกลงว่าระบบการเมืองที่ดีในประเทศไทยคืออะไร เราไม่มีข้อสรุปว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร ระบบการเมืองที่ดีคืออะไรครับ ระบบการเมืองที่ดีคือ ระบบการเมืองที่บอกว่าคนที่เห็นต่างกัน สามารถอยู่ร่วมกันแล้วหาทางออกกันได้อย่างสันติ เราไม่มี เราไม่รู้เลยว่าตกลงประเทศนี้อำนาจมันควรจะเป็นของใคร ใครควรจะมีอำนาจ ดังนั้นถ้าถามผมว่าจะออกจากวิกฤตยังไงแน่นอนที่สุดผมคิดว่ามันทำควบคู่กันได้ คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็แก้ปัญหาระบบการเมือง ทำควบคู่กันทำพร้อมกันได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องระบบการเมืองที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องมาทบทวน ว่าระบบการเมืองที่ดีเป็นยังไง และนั่นคือหน้าที่ของพวกเรา ระบบการเมืองที่ดีที่คนจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติ ระบบการเมืองที่มีประชาชนอยู่ข้างในประเทศ มันเป็นยังไง นี่คือภารกิจของคนรุ่นเราเพื่อที่จะส่งต่อ สังคมที่ดีกว่านี้ ให้กับคนรุ่นต่อไปให้ได้ สำหรับผมนั่นคือวิกฤตสำหรับผมนี่คือวิธีการแก้ไขวิกฤตครับ ขอบคุณครับ